สวัสดีครับ ผมนายครรชิตพล วังคีรี นักศึกษาสาขาวิชารัฐศาสตร์ ปีที่ 3 ครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ประวัติความเป็นมาของบ้านหมูม่นครับ จากคุณพ่อออส แล้วก็ข้อมูลต่างๆ จากคุณพ่อสว่างตาสาโรจน์ครับ เราไปสัมภาษณ์ประวัติความเป็นมาจากคุณพ่อออสกันก่อนเลยนะครับ ครับ มื้อนี้ผมสิมาถามประวัติความเป็นมาของบ้านหมูม่นนะครับ เป็นมาจั่งใดนะครับ ผู้ใดเป็นคนก่อตั้งครับ
ประวัติบ้านหมูม่นนี่ มันก็เป็น หมูม่นมันเป็นบ้านเก่าเมืองเก่า มีรากเหง้ามาจากคนสามกลุ่ม ที่เขามาตั้งเป็นบ้านหมูม่นในเริ่มแรกๆ ประมาณ พ.ศ. 2300 เศษๆ นี่ล่ะ 2300 เศษๆ คนสามกลุ่มนี่ เป็นคนที่ย้ายมาจากทางร้อยเอ็ด เป็นส่วนใหญ่ สามกลุ่มเขามาตั้ง ซึ่งในสามกลุ่มนี่เขามารวมกันเป็นกลุ่มเดียวอยู่ในบ้านหมูม่น ก่อสร้างตั้งบ้านหมูม่น เพราะว่าพื้นที่บ้านหมูม่นมันเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ มีแหล่งน้ำ มีห้วย มีหนอง สำหรับเป็นน้ำอุปโภคบริโภค เฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้สะดวกสบาย ก็เลยมีกลุ่มของนายกันหา ตาสาโรจน์นี่ ขึ้นมาตั้งเป็นบ้านหมูม่น ในเทื่อแรกๆ ตะบิดตำกอนี่ เป็นกลุ่มของนายกันหา ตาสาโรจน์ มาตั้งเป็นพื้นที่ของบ้านหมูม่น ในเขตพื้นที่หมู่ 1 ปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งในช่วงระยะต่อมาบ้านหมูม่นก็เลยได้แตกออกเป็นสองหมู่ ทั้งหมู่ 1 อยู่ทางทิศเหนือ หมู่ 2 ก็เลยอยู่ทางทิศใต้ นี่คือประวัติการก่อตั้งบ้าน
ครับ แล้วส่วนมากบ้านหมูม่นนี่ คนส่วนใหญ่นี่เฮ็ดอาชีพอิหยังครับ
อาชีพหลักๆ ของคนบ้านหมูม่น ตั้งแต่สมัยสร้างเป็นบ้านเป็นเมืองมาแรกๆ จนมาถึงปัจจุบันนี้ อาชีพหลักที่สุดนี่ของคนในพื้นที่นี่ก็คืออาชีพการเฮ็ดนา ทำการเกษตรเฮ็ดนาเป็นหลัก
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ ครับ ส่วนคนที่สองนะครับ คุณพ่อสว่างตาสาโรจน์ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหมูม่น หัวข้อเกี่ยวกับการพัฒนาของบ้านหมูม่น แล้วก็จุดแข็งจุดอ่อนของบ้านหมูม่นครับ ไปกันเลยครับ ครับ ส่วนของการพัฒนาบ้านหมูม่นนี่เป็นจั่งใดครับ แล้วก็จุดแข็งจุดอ่อนของบ้านหมูม่นนี่เป็นมาจั่งใดครับ
การพัฒนาชุมชนของบ้านหมูม่นหมู่ที่ 1 ก็ประชากรส่วนใหญ่ก็ให้การความร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะครับ ในการพัฒนานั้นเราก็ได้ตั้งจุดในการพัฒนาไว้อยู่สามสี่อย่าง อย่างแรกก็คือการพัฒนาด้านโครงสร้าง อาทิเช่น ด้านการศึกษา ด้านการเป็นอยู่ ให้อยู่ดีกินดี ประชากรมีความสุขในการดำเนินชีวิต ด้านที่สองก็คือการพัฒนาส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชากรนะครับ คือการสร้างคน สร้างงาน สร้างรายได้ โดยเราได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานของทางราชการ และงบประมาณของทางราชการนะครับ ด้านที่สามนี่ก็เป็นการพัฒนาด้านการรักษาความสงบเรียบร้อย การป้องกันการสาธารณภัยต่างๆ โดยประชากรส่วนหนึ่งที่ได้รับการอบรมการฝึกฝนจากหน่วยงานของรัฐ และเพื่อนำผลการฝึกการอบรมนั้นมาปฏิบัติในสังคม เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อหมู่บ้านให้หลายที่สุดนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือการพัฒนาด้านการทำให้ประชาชนนี่มีความรักความสามัคคีในชุมชนนะครับ เป็นการมีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไป จากกรณีด้านการที่เฮ็ดให้ประชาชนมีความรักความสมัครสมานสามัคคีนี่ก็ อย่างเช่น การให้ประชาชนได้มาออกกำลังกายร่วมกัน พบปะสังสรรค์กัน และร่วมทำการแข่งขันกีฬาในส่วนต่างๆ ของหมู่บ้าน ของระดับตำบลนะครับ ไอ้ส่วนการอนุรักษ์ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมนะครับ สนับสนุนให้ประชากรประชาชนในหมู่บ้านเนี่ยปลูกต้นไม้ในที่สาธารณะของหมู่บ้าน ตลอดจนที่ทำกินของประชาชน เพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านได้มองเห็นความสำคัญของธรรมชาติ และมีการอนุรักษ์ธรรมชาติไปในตัวครับ นี่คือจุดที่เราได้ตั้งเกณฑ์ไว้ในการพัฒนาชุมชนครับผม
ครับ แล้วส่วนจุดแข็งจุดอ่อนล่ะ
ส่วนจุดแข็งจุดอ่อนนั่น จุดแข็งก็คือประชากรส่วนใหญ่สิให้ความสำคัญในการพัฒนาชุมชนนะครับ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ส่วนจุดอ่อนนั่น ยังมีประชาชนอีกส่วนหนึ่งที่ยังมองบ่เห็นความสำคัญในส่วนนี้ คืออาจจะมีปัญหาว่าถ้าเราจะเฮ็ดจุดนี้ขึ้นมาแล้ว เราจะนำงบประมาณจากไสมาเฮ็ด เฮ็ดลงไปแล้วสิประสบผลสำเร็จจั่งใดนะครับ ส่ำใด ก็เลยบ่อยากให้ความร่วมมือปานใดครับ ในจุดนี้ครับ
ครับ ขอบคุณครับ